โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้นะครับก็ผมก็จะมาทำการอัปเดตพลังของผมตอนนี้นะครับ ก็ได้ทะลุ สิบสาม ล้านเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้อันดับพลังก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ของเซิร์ฟแล้วนะครับ ส่วนไฮไลท์ของวันนี้ก็คือ ยุงแดงผมพลังแตะ สาม ล้านเข้าไปแล้วนะครับ ก็จากตอนแรกที่ว่าต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ได้ทำการอัพเจ้าตัวการ์ด buff สายพลังเพิ่มเป็นสามดาวนะครับ ก็ทำให้พลังขึ้นมา สาม ล้านกว่าแล้วนะ แต่ประเด็นวันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นกรอบแชมป์นะครับ กรอบแชมป์ศึกดวลฝั่งปีศาจนะครับ ก็คือเมื่อวานผมไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าผมลืม ใช่ครับผมลืม และผมมาดูก็คือผมผ่านมาถึงรอบชิงนะครับ จนมาเจอกับคุณดีจ้านะครับ นั่นครับคือเกมที่ผมได้สู้นะครับ เพราะว่าดูจาก ดูจากการเชียร์นะครับ ผมได้เชียร์ให้กับคุณเต๋านะครับ ในรอบตัดสินรอบเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะชนะคุณดีจ้าได้นะครับ และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เข้ามาดูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูนะครับว่าผมมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ยังไงนะครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูรอบแปดทีมกันก่อนนะครับ ผมเจอกับคุณอิชิ อิชิชินะครับ เริ่มมาครับ ก็ฝั่งผมได้เปิดก่อนทั้งทีมนะครับ สามล้านนะครับ บูลอตเตะไป สิบหกล้านนะครับ ยุงแดงนอนแล้ว ก็ถือว่า รอบแรกผมไม่ได้เจอตึงเท่าไหร่นะครับ เราจะสืบเขา สองล้านนะครับ เริ่มเทิร์นที่สองครับ สี่ล้านนะครับ ก็ฟินิกแมนปิดเกมไปนะครับ จบแล้วครับ ไปครับรอบต่อไปรอบสี่ทีมนะครับ ผมเจอกับคุณบูโชนะครับ ผมนึกว่าผมน่าจะแพ้นะครับที่จริง อย่างผมก็ไม่ได้เปลี่ยนทีมด้วยนะครับ ไปดูกันว่าผมชนะได้ยังไง เริ่มมาก็ยุงแดงกับโบรอสผมก็ได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับ สามล้าน แต่ว่าเกียโรไม่แตกนะครับ ก็ยุงแดงก็ยังไม่แตกนะครับ เรียบร้อยครับโบรอสผมแตกไปแล้ว มาดูว่าผมจะชนะยังไง ฟินิกแมน ulti ไปครับ โบรอสเขา โบรอสเขายังเป็นสาย damage อยู่นะ จบไป turn แรกครับ เริ่ม turn ที่สอง สามล้านครับ ปาดทีตายครับ แล้วก็ยุงแดงเขาปัดฟินิกแมน ฟินิกแมนเป็นตัวแบกนะครับ เกมนี้ ต่อไปเกียโร โกเกสึเขา โอเคครับ เกียโรผมนอนแล้วนะ turn ที่สามครับ ยุงแดงผมได้ปาดยุงแดงเขาก่อนนะครับ ยุงแดงผมเร็วกว่านะครับ ผมเลยชนะได้ โอเคครับ จบไปอย่างสูสีมากครับ รอบนี้ครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนทีมนะครับ โดยเอาเจ้าตัวยุงแดงกับโบรอสไปไว้ด้านบนนะครับ แต่ว่าคุณดีจ้าก็ไม่ได้ลงศึกเดือนสุก ทุย ศึกศึกดวลเหมือนผมผมนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็เปิดมายุงแดงผมก็ได้เปิดใส่เกียร์โลก่อนนะครับ ทีมผมมันมีข้อดีตรงที่ความเร็วของทีมผมจะเร็วกว่า ความเร็วของตัวละครของคนอื่นหลายหลายคนมากนะครับ ก็คือผมจะเน้นสาย speed มาตั้งแต่ตอนอยู่คอจักรพรรดิเด็กนะครับ มันเลยได้เป็นข้อได้เปรียบของผมนะ ฟินิกแมน ulti มาครับ สองล้านเจ็ดนะครับ โบรอสผมยังอยู่ damage หลักของผมก็จะเป็นยุงแดงกับโบรอสนะครับ ส่วนฟินิกแมนก็จะเป็นตัวที่รับตีนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่สะท้อนครับ เพราะยิ่งฟินิกแมนเลือดลดเยอะเท่าไหร่ก็จะ ulti แรงเท่านั้นนะครับ โบรอสผมยังไม่ตายนะครับ รู้สึกว่าคุณดีจ้าจะปั้นโกคิสึได้สุดมาก ติดไม่ย่อท้อไปนะครับ ฟินิกแมนผมก็คือเป็นตัวที่รับ damage จากยุงแดงได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นตัวรับตีที่ดีมากครับ ต่อไปครับ ยุงแดง นกฟินิกซ์ล้มไปแล้วนะครับ โบรอสเตะตายไหม ยังครับ ยุงแดงต่อไปทีนึง เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ผมก็ชนะเพราะยุงแดงไล่ตีนะ เจโรอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ก็คือตามที่ผมบอกครับ คือผมไม่ได้เข้ามานะครับ ผมลืมไปว่า วันนั้นมันมันมีศึกดวลนะครับ ก็ผมก็ชนะมาครับ โดยที่คุณดีจ้าก็ไม่ได้เข้ามานะครับ ก็คือทางคนต่างไม่เข้านะครับ แต่คือผมนึกออกนะครับ ผมก็เลยเข้ามาก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือมาดูว่าผมชนะศึกดวลมาได้ไงนะครับ คือผมก็มาดูกับ พร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูเลย ส่วนตอนนี้มาอัปเดตพลัง คน หกตัวในทีมผมก็จะมี ยุงแดง ฟินิกแมน อาชูรา แฟต ซอมบี้แมน แล้วก็โบรอสนะครับ เป็นหกตัวหลักที่มีพลังเยอะที่สุดในทีมผมนะครับ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して
ส่วนแฟตนี้ผมก็เพิ่งปั้นขึ้นกรอบแดงได้เมื่อเมื่อวานนะครับ
暇なお前とこいつら協調性なさそう。
ก็เพิ่งดันไป เยอะเลย
刺激を与えてくれ。
ส่วนใหญ่ผมจะเน้นยุงแดงนะครับ คือผมจะ เน้นอัพให้ยุงแดงสุดก่อนนะครับ แล้วก็จะปั้นตัวอื่นต่อไป หลังจากนี้ผมก็น่าจะไม่ปั้นตัวไหนแล้วนะครับ ก็จะทำการดองของยาวๆเลยเพื่อที่จะ ยัดของให้ทัตสึมากินะครับ ก็อันนี้ที่จริงสามารถ ทำให้เป็นหกดาวได้นะครับ แต่ว่าการอัพดาวผมไม่พอแล้วตอนนี้ ก็เป็นผมไม่ค่อยเติมสุ่มการอัพดาวเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ